ราศีมีนก็เป็นอีกหนึ่งราศี ที่ท่านจะมีโชคมีลาภในช่วงของสงกรานต์แล้ว ในช่วงต่อไปนี้ชาวราศีมีนนั้นท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในเรื่องของดวงชะตาราศีของท่านในช่วงของสงกรานต์แล้วนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นเปิดรับแต่สิ่งดีๆเจ้าที่เจ้าทางจะนำพาให้ดวงชะตาของท่านนั้นได้มีความสำเร็จอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็จะได้ผิดกับในช่วงก่อนนั้น ในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะไม่ค่อยมีความสำเร็จมันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกัน การงานในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าไม่ดีท่านจะทำอะไรก็ไม่มีผลดีกับตัวท่าน บางครั้งบางคราวทำงานร่วมกับใครก็โดนเอารัดเอาเปรียบหรือว่าโดนรังเกียจอยู่เรื่อยๆในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงการงานก็ยังไม่ดีทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้น จะกินจะอยู่จะนั่งจะนอนก็มีความกลุ้มใจ ในช่วงก่อนนั้นไม่มีความสบายอกสบายใจถือว่าชาวราศี มีนนั้นในช่วงก่อนนั้นดวงของท่านนั้นจะไม่ค่อยดีในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีบ้างไม่มีบ้างบางครั้งบางคราวก็มีการขาดเนื้อขาดตัวต้องไปหยิบจับคนอื่นหรือว่าต้องไปขอหยิบขอยืมไป ไปขอหยิบขอยืมกับเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องในช่วงก่อนนั้นบางครั้งบางคราวนั้นก็แทบจะเอาตัวไม่รอดแต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีมีนนั้นจะมีความสำเร็จอย่างสูงท่านจะทำอะไรก็จะมี คนให้กำลังใจและจะมีคนคอยสนับสนุนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงนี้ท่านจะมีงานทำจะเป็นงานที่ดีมีชื่อเสียงอีกด้วยในช่วงของเดือนเมษายนหรือว่าในช่วงสงกรานต์แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะดีชาวราศีมีนนั้นจะมีโอกาสทองหยิบจับอะไรในช่วงของเดือนเมษายนไปหาเดือนพฤษภาคมนี้จะมีโชคมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนนั้นได้เป็นเศรษฐี มั่งมีเงินทองจะทำอะไรก็ มีแต่ผลดีๆเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการทำมาหากินก็จะมีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกันท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าจะลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขาย ถ้าหากว่าท่านใดค้าขายก็จะมีผลกำไรที่งอกงามและจะเป็นผลดีกับตัวของท่าน ท่านจะได้มีทุนต่อยอดอีกและและบางท่านนั้นก็มีโอกาสได้ขยายกิจการต่างๆถือว่าในเรื่องของการค้าขายนั้นชาวราศีมีนนั้นจะประสบกับความสำเร็จอย่างสูงบางท่านนั้นอาจจะไปทำงานเกี่ยวกับรับจ้างก่อสร้างหรือว่าทำอะไรในช่วงนี้ก็จะติดขัดอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็ยังมีงาน ทุกสิ่งทุกอย่างทำอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรือจะเป็นงานใหญ่ในช่วงนี้ท่านก็สามารถเลือกหาทำได้ดวงของท่านนั้นถือว่ายังอยู่ในจุดยืนที่ดีคนเราทำมาหากินในช่วงนี้แต่หากว่าท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเงินนั้นจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอย่างง่ายดายบางท่านนั้นร่ำรวยได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองในช่วงนี้หยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จชาวราศีมีนนั้นถือว่าดวงการเงินการงานนั้นในช่วงของเดือนเมษาหลังสงกรานต์ไปแล้วจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านท่านใดที่ว่างงานหรือว่าตกงานอยู่ในช่วงต่อไปนี้ก็จะมีงานเข้ามาหาท่านท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีประสบการณ์ที่ดีจะมีคนนำพาหรือว่าบางคนก็จะมีคนชักโยงให้ท่านนั้นได้ดิบได้ดีจะมีคนนำพาให้ท่านไปหางานได้อีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานการเงินของท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนในช่วงของเดือนเมษายนหลังสงกรานต์แล้วจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่าน เงินทองที่เรียกว่าหายาก ท่านก็สามารถหาง่ายในช่วงนี้ ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสิ่งของมีค่าไม่ว่าจะเป็นอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จชาวราศีมีนจะมีอุดมสมบูรณ์อยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบตัวอีกเช่นเดียวกันจะทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจและจะมีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังในเรื่องของการเจ็บหัวปวดท้องหรืออาจจะมีโรคอื่นๆเข้ามาแทรกแซงสำหรับท่านที่สูงอายุให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีในช่วงนี้ชาวราศีมีนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองในช่วงนี้ถ้าหากว่ามีใครมาขอหยิบขอยืมก็อย่าให้ใครขอยืมได้จะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านให้เขาไปแล้วอาจจะไม่ได้คืนเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองให้ท่านระวังไว้แต่ในเรื่องของการคบคนอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้เราจะคบใครก็ให้ดูหน้าให้ดีหรือว่าสังเกตดูให้ดีบางคนนั้นเราแค่รู้หน้าไม่รู้ใจเขาเขาอาจจะคิดไม่ซื่อหรือคิดอาจจะไม่ตรงกับเราอาจจะทำให้เรานั้นต้องผิดหวังหรือว่าต้องเสียใจในภายหลังก็เป็นไปได้ในเรื่องของคู่ครองคนรักในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านใดที่ยังเป็นโสดไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือจะเป็นสาวในช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์ไปเหนือไปใต้มีคนถามไทยมีคนติดตามกันอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นในเรื่องของดวงชะตาโชคลาภในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมีนนั้นจะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาท่าน ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่ามีพลั่งพร้อมการงานก็ดีโชคลาภก็มีในช่วงนี้ท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภในช่วงของเดือนเมษาหรือว่าเดือนพฤษภาท่านอาจจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็เป็นไปได้บางคนร่ำรวยได้มั่งได้มีได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นมาอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่หนึ่งจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีเมษอันนี้จะทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีความสุขมีความสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของโชคลาภก็มีก็ถือว่าดวงของท่านนั้นไม่ตก เรียกว่าไม่ตกอับอาภัพกับใครท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจะมีคนคอยอุปอุปถัมภ์ค้ำชูจะทำอะไรก็มีคนคอยให้การสนับสนุนท่านในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีอย่างเห็นได้ชัดหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของอุบัติเหตุให้ท่านระวังเกี่ยวกับในช่วงของเดือนเมษายนนี้ในช่วงสงกรานต์ให้ท่านระวังถ้าหากว่าท่านจะไปเหนือไปใต้หรือว่าไปสังสรรค์ไปกินเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ท่านระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านได้การพูดการจาก็ให้ท่านพูดดีๆอย่าใจร้อนถ้าหากว่าใจร้อนหรือว่าใจหงุดหงิดจะทำให้ตัวท่านนั้นมีเรื่องมีราวกับคนอื่นได้ไม่ว่าจะไปเหนือไปใต้จะไปทางไหนท่านระวังไว้จะเป็นการดีสำหรับการใช้รถใช้ถนนอีกเช่นเดียวกันในท่านระวังไว้ อาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นโดยที่ท่านไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ ถ้าหากว่าเรารู้ไว้บ้างจะเป็นการดี การดูดวงนั้นก็เป็นการชี้แนะแนวทางเพื่อให้ความสว่างไสว ถ้าหากว่าเรารู้แล้วเราจะได้ปฏิบัติ ถ้าหากว่าสิ่งไหนไม่ดี เราก็ละเว้นไป สิ่งไหนที่ดี เราก็เก็บเอามาเป็นข้อคิด จะทำให้ตัวของเรานั้นได้รู้ทันเหตุการณ์ เพราะฉะนั้นการฟังก็ถือให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้ว เห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีก เราจะได้มาเสนอให้ท่านรับฟังกันอีกต่อไป สรุปโดยภาพรวมแล้วชาวราศีมีน ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มี สิ่งที่ดีๆก็มีอยู่มากมาย เพราะฉะนั้นท่านฟังแล้วก็ขอให้ทุกท่าน จงโชคดีกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี